สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ปู๊น สตอรี่ค่ะ
และสำหรับ episode นี้นะคะ เราอยู่กันที่อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นจังหวัดน้องใหม่รองจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ เช้านี้นะคะ เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยไข่ดาวทอดสดๆมาจากสวนของเราค่ะ กินคู่กับขนมจีบที่นึ่งอุ่นๆร้อนๆเหมือนกันค่ะ
กินอาหารยามเช้าควบคู่ไปกับการนั่งมองวิวทุ่งนา ท่ามกลางไปด้วยธรรมชาติ และในบ่อน้ำที่มีปลาแหวกว่ายกำลังเต้นระบำเริงร่ากันอยู่ จะเห็นว่าที่ปุ๋งๆอยู่ตรงนั้นเป็นปลาที่เลี้ยงเองนะคะ และนี่ก็เป็นเสน่ห์ยามเช้า เป็นกำไรของการตื่นขึ้นมายามเช้า และก็เป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายที่สุดของชีวิตที่ต้องการค่ะ แต่นั่งไปสักพักก็นึกได้ว่าเฮ้ยที่สวนมีดอกบัวนี่ว่าอยากได้ภาพดอกบัว ก่อนที่มันจะหุบก็เลยต้องไปตามเก็บภาพกันก่อนค่ะ โดยระยะทางที่เราไปแล้วก็ใช้จักรยานในการปั่นไปในการเก็บบรรยากาศต่างๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มหิวอีกแล้ว ก็นึกได้ว่าเอ้ยมีลูกชิ้นกับไส้กรอกเนี่ยลองเอามาย่างกันสดๆ ให้กินกันตรงนั้นไปเลยนะคะ และอีกเมนูหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือส้มตำค่ะ มะกอกเราก็เก็บมาจากสวนสดๆเลยนะคะ ส่วนมะนาวมะเขือเทศหรือว่าพริกเนี่ย ไม่ได้เก็บเอง อันนี้ซื้อมาจากตลาดนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ episode หน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวการปลูกการเก็บมาสดๆจากต้นและนำมาตำส้มตำว่าจะทำยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็ปรุงรสตามใจชอบใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาล ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บก็จะยิ่งอร่อยมากขึ้น ถ้าหากใครไม่ชอบเค็มก็ลดการใส่น้ำปลาลดการใส่ปลาร้าลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครกแรกนะคะ โดยมะละกอที่ใช้เนี่ยบังเอิญโชคดีได้ลูกที่มันกำลังห่ามๆนะมันก็จะเป็นสีแดงสวยๆนะคะ โอ้โห อร่อยมาก แซ่บๆนัวๆ มาเด้อพี่น้องไม่กินข้าวเด้อบัดนี้ หลังจากนั้นแล้วเราก็ตำเนาะตำหยอกหยอกไปเรื่อยๆนะตามใจชอบเลยไผอยากได้ตำมูลก็ตำไปโดนๆไปเลยใส่แรงมันคักๆไปเลยนะคะถ้าไผพอแล้วอยากกินแล้วก็ซิมเอิงถ้ามันถูกใจแล้วก็เซาแล้วก็ใส่จานเด้อบัดนี้ ครกแรกผ่านไปครกที่2ก็ต้องมาเนาะพี่น้อง ครกที่2ในเฮาเซตตำซั่วนะใส่ขนมจีนเส้นข้าวปุ้นใส่ลงไปมันสดๆเลยโอ้ยเบิ่งแล้วกินเป็นตาแซ่บคักๆเด้อบัดนี้น้ำลายเริ่มไหลแล้วเด้อเอ้าไผน้ำลายไหลเซ็ดน้ำปลาบ่แม่นน้ำปลาเซ็ดน้ำลายที่ไหลออกจากปากเนาะโอ้ยจะแม่นฟ้าวไปกินคักลิ้นพันกันไปแล้วเว้าผิดๆถึกๆแล้วเด้อและนี่ก็คือภาพผลงานของเราทั้งสองครกนะคะ สีสันจัดจ้านน่ารับประทานจริงๆกินเสร็จแล้วยามบ่ายเราก็นั่งตากลมตากลมมองไปบนฟ้าอ้าวเห็นลมหัวกุดนะคะ รู้จักไหมคะท่านผู้ชม ลมหัวกุดลมบ้าหมู กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่วสานผู้ใดเนาะเป็นคนสั่งคำนิยามนี้ออกมา ดังนั้นเราก็ต้องไปหาของหวานมากินนะคะ ทุกท่านเราก็เลยไปสอยต้นมะขามที่อยู่ข้างๆกันนั่นแหละค่ะมากินค่ะ ก็สุกบ้างดิบบ้างปะปนกันไป ต้นแรกก็เขย่าเขย่าไม่ค่อยหล่นนะต้นนี้มันก็ยังไม่สุกดีนักแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนว่าเอาต้นใหม่ดีกว่า ต้นที่2ไหนลองดูซิก็จะมีเห็นไหมว่าคนปีนขึ้นไปแล้วก็ขยมขยมขยมนะคะรอให้มะขามที่สุกมันก็จะตกปกปกมาบนพื้น เราก็ไปรอเก็บกันอยู่บนพื้นค่ะ ก็ได้มะขามหวานมากินเป็นของหวานกันตามสมควรนะคะ นี่ก็เป็นมะขามหวานที่เราเก็บได้ไม่ใช่น้อยๆเลย1ถุง2ถุง ไม่ธรรมดา ระหว่างทางเดินกลับไปเถียงนานะคะ เราก็พบต้นพุทราค่ะ ไม่ใช่พบโดยบังเอิญนะคะ ทางสวนของเราก็ได้ปลูกไว้นั่นเองค่ะ ตอนนี้น้องเขาก็ต้นโตพอที่จะกินได้แล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยสุกดีนัก แต่รสชาติก็ใช้ได้เปรี้ยวหวานกำลังดีนะคะ ก็สามารถนำมากินพอกรุบกริบได้ในระหว่างทางเดินกลับก็ถือว่าเพลินๆกำลังสู้ฟัน แล้ววันนี้นะคะ เวลาก็เดินทางมาถึงค่อนวันแล้วค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าเหล่าเทเลทับบี้ก็กำลังจะบอกลา หมดเวลาสนุกแล้วสิสำหรับวันนี้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันใหม่เรามาสรรหาความสนุกกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ยังไม่ลาไปก่อน อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่เก็บมาฝากให้ทุกๆคน ได้มาชมแสงแดดตกกระทบกับยอดหญ้าช่างสวยงามจริงๆ เวลาไปทุ่งนาเพื่อนๆสังเกตเห็นดอกไม้สีม่วงๆที่ชอบเกิดตามบริเวณคันนาไหมคะ ดอกนี้มันมีชื่อว่าอะไรนะ ถ้าใครทราบโพสต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ ตกดึกมาอากาศมันเย็นก็อยากกินข้าวจี่กับกินลูกชิ้นเป็นมื้อดึก เราก็มาปั้นข้าวจี่และทำปิ้งลูกชิ้นกินกันค่ะ อร่อยมากสีเหลืองสวยงดงามกำลังดีมากค่ะ แต่ความแข็งก็ใช้ได้เหมือนกันกำลังกรุบกรอบสู้ฟันอีกเหมือนกันค่ะ และนี่ก็คือภาพผลงานข้าวจี่ของเรามื้อดึกนะคะเอ้ยลืมกระซิบบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เรากางเต็นท์นอนที่นาค่ะ และก่อนจะจากกันไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอส่งท้ายด้วยภาพบรรยากาศถนนลอยฟ้า ที่เชื่อมระหว่างอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์และอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยค่ะ หลายๆท่านก็คงเคยสัญจรไปมาผ่านเส้นทางนี้ และเป็นที่รู้จักกันดีในเส้นทางนี้นะคะ จะสังเกตว่าสองข้างทางเห็นภูเขาสุดลูกหูลูกตา และจะมีจุดชมวิวนะคะ แล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์คสำหรับถ่ายรูปที่หมู่บ้านวังใสและมีร้านกาแฟให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปเช็คอินกันค่ะ นี่ก็เป็นเจ้าถิ่นนะคะมาทักทายเรานะคะ แล้วก็เดินจากเราไปสวยๆนี่จะเป็นบรรยากาศสองข้างทางค่ะ สวยสดงดงามค่ะ ในวาระขึ้นปีใหม่นี้ขอให้ปีนี้เป็นปีกระต่ายน้อยนำโชคสำหรับทุกคนค่ะ